ตอนนี้เดิน เดินท่ามกลางหิมะดูหิมะ เพียบ <laughs> บางทีก็หกล้ม <laughs> บางทีผันเลิศ ผันเลิศดังอ๊บ <laughs> โคตรเจ็บ โอ้ย ตอนนี้มาดูแถวเรา เต็มไปด้วยหิมะ มันโคตรหนาว ชีวิตลำบากลำบนนะ อยู่เมืองไทยบ้านเฮาน้ำมวนจะตาย นี่ ขาโพน เต็มไปด้วยหิมะ โอ้ยโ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 ย ตอนนี้เดินไปเอารถ เพราะว่าเรา กำลังจะขับรถ ไปเรียน ภาษาสวีเดน วันนี้ครูเทศ วันนี้ครูสอบ อันนี้ตั้งแต่ต้นน้อยๆใหญ่แล้วเนี่ย มันโคตรหนาว โอ้ย รถก็อยู่ไกล เนี่ย เราจะมาให้ดูรอยเท้า รอยเท้าคันนี้โบ ตัวยังงัวน้อย โอ้ย มันโคตรอิดเลย เตียวเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หลายเม็ดนะเนี่ย เราจะมาให้ดูหมายเลขรถ <laughs> เพื่อจะออกหวย นี่ หกสองเจ็ด เฮ้ย ลื่น โอ้โห เฮ้ย นี่รถเรา มาดูหมายเลขรถไหม แปดสามแปด เฮ้ย โคตรหนาว เอ้าวันนี้บอมรถ รถมัน บ่เบิกกันเนี่ย อุ้ย รถมันไม่เวิร์ก อุ้ย ต้องซอยแข้งก่อนเพราะมัน <laughs> เป็นหิมะ โอ้ย โคตร หนาวโคตรโคตร โอ้ วันนี้ลบหกองศา นี่ ค่อยยังชั่ว ตอนนี้เราเปิด เปิดฮีตเตอร์แล้วเพื่อให้มันอุ่น เฮ้ย ตอนนักเรียนยุ่งไปเถอะ ดูข้างหลังรถ เต็มไปด้วยรองเท้า รองเท้าเสื้อแขนยาวเพราะว่า เกิดรถดับมันจะได้มาหนาว ผ้าพันคอของ <laughs> โคตรหนาว นี่ผ้าพันคอของเซียวซี เซียวซีเซียวซี เราต้องขับรถไปแล้วนะ โอเคบ๊ายบาย